ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยเย่แมตช์วันนี้นะครับผมเป็น Tower of Hell ครับผม วันนี้เราจะให้โซล่าจังๆ มาซัดซะหน่อย <laughs> จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยครับย่า มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมอ่าฮะมาแล้วอาจจะเก๋มาแล้วมาได้มาได้มาได้ก็มาดิครับอ่าฮะมาแล้ว ไปแล้วแหละโซล่ารวมร่างกับอ้วนจิมาแล้วไปกันเลยอาจจะเก๋มาแล้วหวัดเดอ้วนเองล่ะอาจจะเก๋อ้วนภาคพิสดารอาจจะเก๋ใจเย็นๆไปละไปละอ๋อฮะอ๋อฮะอ๋อฮะอ่าฮะมาทีหลังก็ซางกันละอ่าฮะอ่าฮะอาจจะเก๋อาจจะเก๋มาแล้วมาแล้วแหละโอเคโอเคอ้วนมาแล้วครับอ่าฮะมีคนขึ้นไปถึงก่อนแล้วอ่ะอ๋อเก่งเหมือนกันนะเนี่ยอาจจะเก๋ อ่าฮะ Power of Tail นี้ไม่ต้องห่วงอาจจะเก๋ไม่ต้องถึงระดับพี่หรอก มันต้องระดับโซล่าก็พออาจจะเก๋อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะคีโมชิบหายเลยอาจจะเก๋มาละไปละใจเย็นๆใจเย็นๆอ่าฮะอ่าฮะนี่คือใบบัวโอเค ไปละใบบัวอ่าฮะ มาละอ่าฮะอ่าฮะจะถึงแล้วพวกเราอีกนิดเดียวอ่าฮะโคตรเท่อาจจะเก๋อ่าฮะอ่าฮะมาถึงก็ผ่านเลยเหรอเนี่ยแน่นอนล่ะอาจจะเก๋โซล่าอยู่แล้ว โซล่าล้มแลบกับอ้วนจีอ่าฮะลองคิดดูดิอ่าฮะจะขนาดไหนล่ะจะเคยอ่าฮะสีสุดท้ายแล้วพวกเราสีเหลืองแล้วล่ะแล้วจะถึงเส้นชัยแล้วล่ะเย้อีกนิดเดียวแล้วพวกเราอาจจะเคยมาแล้วมาแล้วอ่าฮะ จะถึงยังอีกนิดเดียวถึงแล้วล่ะพวกเราเย้อาจจะเกยจะเกยกระโดดหน่อยกระโดดหน่อยอาจจะเกยจะเกยจะเกยก็ ไปเลยอ่าฮะ อ่าฮะหมูจังเลยวะ ขอยากกว่านี้ได้ไหม อ้วนบอกโอเค let's go มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมอาจจะเกยรอบสองครับพวกเราไปกันเลยอาจจะเกยมาแล้วไอ้ยูยี่อู้อ้วนเองล่ะครับอาจารย์อาจารย์อาฮะอาหูอาหีโซล่าเองแหละจะใครล่ะ อาจจะเกยโอเคมาละอาจจะเกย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 มารับดิเฮ้ยมาช้าจังวะอาฮะไว้รุ่นใจร้อนนะให้ อาจจะเกยจะเกยอาฮะ อันนี้คืออะไรอ้าวใจเย็นรอก่อนรอมันมาก่อน ไปโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นรอมันมาก่อน หวัดดีอ้วนเองแล้วนะอาจจะเกยพร้อมพวกเราไปกันเลยแล้วอาจจะเกยมาละมาละอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะไปเด้ไปเด้ไปเด้อย่ากลัวอย่ากลัวว่าโซลิอ่าฮะอ่าฮะนี่คืออะไรอ๋อมาทางนี้เหรอโอเคโอเคแล้วไงล่ะแล้วไงล่ะอ่าฮะอย่าบังดิให้ ให้มันตกตายไปก่อนก็ได้มั้ง <laughs> มันบังเราน่ารำคาญอาจจะเก๋รอดีกว่า <laughs> รอแล้วแหละโอเค อ้วนเองนะครับอ้วนมาแล้วเฮ้ยอ่ะฮะนี่มันก็มีคนเก่งเหมือนกันนี่หว่าอาจจะเก๋ไปก่อนแล้ว มาแล้วพวกเราใหม่ไม่เป็นไรอาจจะเก๋พร้อมแล้วลุยกันต่ออาจจะเก๋จะเก๋จะเก๋อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะไปไหนมาเนี่ยอ่าฮะให้นักกีฬาไปชิมน้ำหน่อยอ่าฮะไปชิมน้ำเฉยไปกินน้ำให้แล้วไปกันเลยช่างมันเถอะตอนนี้อาจจะเก๋ เส้นชัยของเราอย่างเดียวตอนนี้อาจจะเก๋เส้นชัยเป็นของเราแล้วแหละไม่ต้องห่วงงานนี้ดูก็รู้แล้วแหละอาจจะเก๋ ป้าบโอเคโอเคโอเคมาแล้วครับอ้วนมาแล้วครับอ้วนมาแล้วครับครับโอเคโอเคครึ่งทางแล้วแหละพวกเราอาจจะเก๋อาจจะเก๋ อ่ะฮะโอเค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 สลวานโอเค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  อาจจะเก๋พร้อมอาจจะเก๋จะเจียกลิงมาละอาจจะเก๋อ้วนเป็นลิงนะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะอาจจะเก๋วันนี้ไม่เป็นลิงอาจจะเก๋โอเค โอเค ไปแล้วล่ะโอเคโอเค ง่ายมากง่ายมากง่ายมากโอเคง่ายมากเลย <laughs> ทางไหนเนี่ยอันนี้เหรอโอเคโอเคใจเย็นๆมาละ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 โอเคอาจจะเก๋จะถึงแล้วล่ะพวกเราอาจจะเก๋จะถึงแล้วเส้นชัยของฉัน <laughs> โอเคโอเคโอเค เส้นชัยของฉันอยู่ตรงไหนบอกฉันหน่อย <laughs> โอเค โอเคโอเคละโอเคละพวกเราไปอาจจะเกยสีชมพูละขอสีสุดท้ายละพวกเราอาจจะเกยจะเกยเกยเกย เกยเกยอ่ะฮะ เอ๊ะอ่ะฮะโอเคโอเคอ๋อของมีสลับฟันปลาอีกอ๋อเพิ่มความยากให้ฉันเองอ่ะฮะอาจจะเกยอาจจะเกยใจเย็นใจเย็นโซล่าใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นย่า อ่าฮะหอมกันหน่อย หอมด้วยหอมด้วยหอม พอแล้วพวกเราอาจจะเกยอ่าฮะโซล่าทำได้พวกเรา อ่าฮะ ไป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 แล้ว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 จะเกยจะเกยจะเกยอาจจะเกยจะเกยจะเกย มาแล้วพวกเราเต็มพร้อมไปกันเลยยูฮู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 มาแล้วรอบสามพวกเราอาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยอ๋อหอยากเหมือนกันนะเนี่ยอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะใจเย็นอ่าฮะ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  อ่าฮะอ่าฮะถึงแล้วล่ะอ๋อผ่านแล้วแหละที่เหลือก็อ่าฮะกินไก่เลยแหละรอบนี้ที่เหลือกินไก่แล้ว ไก่อะไรไก่กระตากอาจจะเกยใช่เปล่าอ๋อแน่นอนอยู่แล้วแหละอ้วนเองแหละจะใครล่ะ มาละอาจจะเกยอ่าฮะอ่าฮะนี่ไม่ใช่อ้วนคนเดียวนะอ้วนกับโซล่านะอย่านะอาจจะเกยอย่านะอ้วนลงล่างกับโซล่านะไปได้ไปได้ไปได้ใจเย็นอ่าฮะอ่าฮะอย่าไปกลัวเรามีโล่ <laughs> อ่าฮะฉันมีตังค์เยอะฉันซื้อหน่อยตานี้อาจจะเกยแย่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 โอ้โหโคตรเกลียดอันนี้เลยขอบอกเลยโคตรเกลียดอันนี้เลยอ่ะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะใจเย็นๆอ่าฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นๆอ่าฮะอ่าฮะอันเมื่อกี้นี้ยากมากเลยอ่ะฮะฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันนะโซล่าอาจจะเกยไปเลยปาบปาบโอเคโอเค เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมเตรียมอะไรล่ะ เตรียมเข้าเส้นชัย ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยจะเข้าเส้นชัยแล้วแน่นอนผ่านนี่ก็คือจบอ่ะเอาวะเอาวะอ๋อ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหมอ่าฮะอ่าฮะสามใหม่แล้วเนี่ยอาจจะไขสามใหม่แล้วฮ่าฮ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันยากโห ต้องเข้าใจหน่อยอ่าฮะอ่าฮะไม่เป็นไรโอเคมา มาเด้มาเลยอ่าฮะ มาเด้มาเด้มาเด้ยังไงมาเด้มาเด้อ่าฮะมาเด้อ่าฮะหมูเลย <laughs> ทีนี้หมูแล้วล่ะอาจจะเกยหมูแล้วล่ะทีนี้อ่าฮะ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 หมูแล้วล่ะทีนี้อาจจะเกยอ่าฮะอ่าฮะอาจจะเกยหมูแล้วล่ะทีนี้ไปละอ่าฮะอ่าฮะจะถึงเส้นชัยแล้วพวกเราอ่าฮะแล้วอาจจะเกยอาจจะเกยอาจจะเกยไม่ต้องเล็บไม่ต้องเล็บอาจจะเกยไม่ต้องเล็บโอเคที่สองก็ได้ไม่จำเป็นหรอกตอนเนี้ย อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอ้โหเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นพวกเราอ่าฮะอาจจะเกยอาจจะเกยอ่าฮะอ่าฮะจะถึงแล้วล่ะพวกเราเส้นชัยเส้นชัยของจานฮัลโหล อาจจะเกยใจเย็นตั้งสติก่อนตั้งสติไปทางไหนโอเค มาแล้วสติมาปัญญาเกิดโอเคมาแล้วโอเคโอเค โอเคใจเย็นๆใจเย็นๆโอเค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 ไม่ต้องกลัวเลเซอร์เรามีโล่ เรามีกรอบเพชรเจ็ดสีมันนี่เจ็ดแสงอ่าฮะอ่าฮะโคตรมัวอาจจะไกลอย่างมัว มาแล้วใจเย็น ใจเย็นๆโซลิใจเย็นๆโอเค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 ย่องเบาไว้ก่อนย่องเบาไปละไปละเย้ อาจจะเกยจะเกย อ๋อผ่านแล้วแหละอาจจะเกย เย้ อ่าฮะขอแท้อ่าฮะอ่าฮะ ให้กำลังใจในการหอมแก้มกันอาจจะเกย เย่เย่เขาจะใช้ไปเลยยู เย่เย่ มาแล้วพวกเราเตรียมพร้อมอาจจะเกยมาละไปกันเลยยูฮูยูฮูมาละอ้วนเองแหละอ่าฮะอ่าฮะอาจจะเกยจะเกยจะเกยแล้วอาจจะเกยไปโอเคโอเคหวัดดีหวัดดีครับอาจจะเกยไปไปหยุดก่อนอ๋อไม่ต้องหยุดแล้วล่ะไปเลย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 โอเคโอเค โอเคไปโอเคโอเคโอเค โอเคอ้วนครับโอเคอาจจะเกยจะเกยอาจจะเกยเย่ เย่โอเคมาละอาจจะเกยอ่าฮะอ้วนไปแล้วแหละอ่าฮะอ้วนหลุดเดียวแล้วอ่าฮะอ่าฮะหลุดเดียวแล้วไปเลยจะเกยจะเกยจะเกยตะแคงข้างหน่อย ตะแคงข้างหน่อยฮะฮะอาจจะเกยเกยโอเคมาละอ้วนพร้อมยูฮูยูฮูยูฮูโอเค เฮ้ยเฮ้ยอาจจะเกยใจเย็นๆโอเคมาละอาจจะเกยอ้าวฮะงานเข้าไหมงานเข้าไหมโอเคโอเคสวยงามครับสวยงามแล้วแหละอ่าฮะนี่คืออะไรอ่าฮะลูกโลกมรณะอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะนี่คือลูกโลกดับจิตอ่าฮะอ่าฮะไปเรื่อยอ้วนอาจจะเคยมาละอ่าฮะนี่คืออะไรอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะโอ้โหนี่คือพลังขึ้นเต่าอ่าฮะสถานฟ้าอ๋อถ้าโดนพลังนี้ไปจะเป็นลมอ่าฮะพอขึ้นมันเต่าอ่าฮะเกี่ยวอะไรคนเนี้ยอาจจะเกยไปอ่าฮะอาจจะเกยขึ้นมาจากขี้เต่า เฮ้ยมัวแล้วไปไปไป อาจจะเกยสวัสดีครับอ้วนเองครับฮ่าฮ่าอาจจะเกยอ่าฮะอ่าฮะฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคโอเคโอเคจะเส้นชัยแล้วจะเส้นชัยละอีกนิดเดียวอ่าฮะชั้นสุดท้ายละพวกเราอ่าฮะอ่าฮะแน่นอนแล้วล่ะงานนี้แน่นอนแล้วล่ะอ่าฮะอ่าฮะอันนี้ง่ายด้วยอ่าฮะง่ายด้วยอันนี้อาจจะเกยอาจจะเกยเกยเกยเส้นชัยละพวกเราเย้อาจจะเกยจะเกยหอมก่อน เป็นรางวัลอาจจะเกยรักกันรักกันรักกันหอมเพื่อให้กำลังใจกันละกันเย้ ฮ่าฮ่าไปชมสีขาวก่อนเย่เย่เย่โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคเย้ หอมหนึ่งที หอมจังเลยเพิ่งอาบน้ำมาด้วย <laughs> อย่า มาละพวกเราเต็มครับอาหารรอบนี้มีแมวมาแข่งด้วยอาจจะเกยไปกันเลยอาจจะเกยมาแล้วมาแล้วอาจจะเกย เหม็นเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ยอาจจะเกยอาจจะเกยโอเค โอเค เอาขอเอาแมวเป็นกำลังใจหวัดดีฉันชื่อแมวเหมียวกุ๊กกุ๊ก จะไปแล้วล่ะมันบอก ไปกันต่อพวกเราอาจจะเกยไป อาจจะเกยมาละอาจจะเกยไปกันเลยยูฮูยูอ่าฮะ รู้สึกว่าแมตช์นี้จะหมูหน่อยนะอาจจะเกยหมูไหมเนี่ย น่าจะหมูแหละอ่าฮะหมูหมากล้าไก่เลยแหละอาจจะเกยจริงๆแล้วมันก็มียากมีง่ายเนี่ยอ่าขอแมตช์เนี้ยอาจจะเกยหวัดดีหวัดดีล่ะมาละอาจจะเกยไปกันเลยโย โย โย โอเค let's go โอเคมาละ เกยเกยเกยโอเคพวกเราไปกันต่ออาจจะเกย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 ไปกันต่อพวกเราอาจจะเกยจะเกยมาละมาละอาจจะเกยจะเกยอาฮะอาฮะอาฮะโอเคโอเค let's go let's go มาละเตรียมเข้าเส้นชัยแล้วมาแล้วเย้ อาจจะเกยจะเกยฮ่าฮ่าสบายเบื่อแหละอาจจะเกยอ๋อมีคนไปถึงแล้วแหละเพราะมันง่ายไงแน่นอน อันนี้มันเหมือนง่ายเลยแหละอาจจะเกยชิวๆเลยบ้านเนี้ยน่าชิวเลยแหละนะทีเดียวก็ผ่านแล้วมั้งอาจจะเก๋จะเก๋เก๋ฮะทำไมนี้มันชิวจังเลยอ่ะฮ่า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 อย่าไปดูถูกมันนะเว้ยฮ่าเกมนี้ไม่ง่ายนะเว้ยฮ่า อาจจะเก๋อ้วนมาแล้วครับโอ้โหนี่คืออะไรอ่ะอ่าฮะอ่าฮะเปิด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 ปั๊บปั๊บโอเคอาจจะเก๋ปั๊บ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 อ่าฮะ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 มาละมาละอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะระวังระวังอาจจะเก๋โอเคโอเคอ๋อหออ๋อหอมันยากงี้ละอาจจะเก๋โอเคผ่านเราพวกเราอาจจะเก๋เอาแล้วแหละจะเส้นชัยละอ๋อหออันสุดท้ายดิ้งคิวเลยแหละอ๋อหอ สีสุดท้ายชิวเลยแหละอาจจะเก๋ไปธรรมดาพอไม่รัดไม่รัดเราไม่รัดอาจจะเก๋จะเก๋ยังไง ยังไงยังไงแย่ จะเก๋จะเก๋หอมก่อน อ่าหอม ให้กำลังใจกันแล้วกันเย่ จะได้เข้าเส้นชัยต่อเย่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 รับรางวัลคือการหอม <laughs> เย่อ้วนเองล่ะอาจจะเก๋
ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้จะชอบใจ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่องsonsanukด้วยนะคะ
วันนี้เราสองคนขอตัวไปก่อนแหละ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
เย้ นี่พวกเราแมวบอกว่าอาหาโซล่าเก่งจังเลยอาหามีแมวเป็นกำลังใจด้วยล่ะอาจจะเก๋กิ้ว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  หอมมันด้วยหอมมันหนึ่งทีอาหาอาหากัดมันเฮ้ยอ่ะ แมวอาละวาดพวกเรา แมวอาละวาดอาจจะเก๋ อาหามีแมวอาละวาดด้วยอาจจะเก๋